ไป happy birthday น้องเบกกี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ สนุกเลยคอนเสิร์ตน้องเบกกี้ใช่ไหมคะ
อืม
ม่วนเลยจอยค่ะ
เราก็ยกเค้กไปให้ด้วยปีนี้
ก็มีมีเค้กแล้วก็มีของขวัญค่ะ เตรียมไว้ให้แต่ว่าบินไปบินมากันแต่ละคนก็ไม่ได้หาจังหวะก็เลยแบบว่าไปยินดีกับน้องด้วยเมื่อวานแล้วก็เอาของขวัญเอาเค้กไปให้ด้วยเลย
ได้อวยพรอะไรไหมคะ
อืม
ก็อวยพรก็ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยประมาณนั้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องสุขภาพที่เป็นห่วง เพราะว่าตอนนี้นี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเริ่มจะแย่แล้วเหมือนกัน
อืม
ใช่
<chuckles>
หลายหลายคนรู้ของขวัญที่จะให้น้องเป็นอะไรเอ่ยคาดเดากันไปต่างๆนานา
เออหลายคนคาดเดาไปแล้วนะว่าเป็นอะไรเราบอกได้ไหมว่าคืออะไร
เออ
น่าจะคาดเดากันได้นะเพราะว่า
ถูกเหรอที่ที่แฟนๆคาดเดา
ถูกไหมที่เขาคาดเดาเขาถูกไหม
ไม่แน่ใจค่ะเดี๋ยวให้น้องใช้ดีกว่าเพราะว่าก็ก็น่าจะได้ใช้จริงๆค่ะ
เออ เออต้องใช้ยังไงอ่ะแบบว่าทำท่าให้ดูได้ไหม
ใบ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 
ไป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  เออ
เออรู้หมดเลย
อ๋อ หมวกกันน็อกอะไร
คือฟินคิดคิดมาแล้วว่าคือคือน้องอ่ะมีทุกอย่างเลยแบบทุกอย่างพร้อมหมดเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะให้อะไรดีแล้วคือฟินมองว่าเขาเขาชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้
เออ เฮ้ย
อ้าวเฉลย
ย
อ่าเฉลยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ใช่ก็เลยก็เลยซื้อเป็นอะไรที่แบบว่าสิ่งที่เขาชอบละกันให้อีกสักอย่างหนึ่งค่ะแต่ว่าก็เลือกเลือกอันที่ดีที่สุด
เออ อืม แล้ว
แล้วสีอะไรล่ะคะสีอะไร
ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
ใช่ใช่
เออแต่ว่าตำแหน่งที่เขาแท็กชื่อเรามันก็ชวนจิ้นอยู่เหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตำแหน่งอะไรอะ
ตำแหน่งที่เขาแท็กชื่อเราตอนที่เขา repost ของขวัญอะเห็นหรือเปล่าอุ้ยไม่ได้ดูหรอดูไหมได้กดดูไหมตอนเขา repost อ่ะ
ดูแต่ว่าไม่ได้สังเกต
เขาแท็กตรงนิ้วอย่างงี้
หนูเหรอ
ไม่น้องแท็กแต่พี่ฟินต่อยทีนึง
อ๋อเหรอ
เออแฟนๆก็แอบแบบเออ
อ๋อ ไม่มีอะไรแหวนคือซื้อเองใส่ใส่เองทุกอันเลย
ไม่เขาเราเราที่แท็กมือตอนน้องมือน้องมือน้อง
อ๋ออ๋อเหรอคะโอ้ไม่ได้เกี่ยวกับของขวัญเลย
ก็เกี่ยวกับของขวัญด้วยไงว่าคนให้แบบเป็นคนที่พี่ที่รักไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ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 
เออ
ค่ะน่ารักค่ะ
ค่ะ
เออก็มีมีส่ง list เพลงรักให้น้องฟังด้วยไหมคะ
ฮะ
<laughs> เอาก็เป็นเครื่อง
เพลง
เออเออแจ
sharing list เพลง
ก็ม
ริง list เพลงอะไร
กันอะไรอย่าง
ีหมายถึงว่าก็มีบ้างแบบเออมันจะมีแบบว่าวันที่เราแบบคุยกันว่าเอออยากร้องเพลงอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีแค่นี้ประมาณนี้แต่ว่าน้องก็ฟังเพลงเยอะอยู่แล้ว
อย่างเงี้ย อ่า อืม
เราเลือกยากไหมคะเพราะว่าตอนที่สัมภาษณ์รอบนั้นเราบอกว่าต้องคิดตังค์เหมือนกัน
เลือกยากค่ะเพราะว่าน้องมีทุกอย่างจริงๆแล้วก็สิ่งที่น้องอยากได้ก็หนูว่าน้องน้องก็มีมีแล้วมีหมดแล้วมีหมดทุกอย่างเลยก็ให้เป็นอะไรที่น่าจะทดแทนความสุขได้ทำให้เขาฮีลใจได้ดีกว่าใช่เพราะน้องชอบชอบฟังเพลงมาก
เพราะน้องมีทุกอย่างเนาะ เออเออ อืมตอนเจอน้อง ตอนเจอน้องเราได้บอกอวยพรอะไรแบบกับน้อง
บอกบอกให้น้องนอนเยอะๆตอนนี้คือเวลาเจอหน้าก็นอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆกินข้าวเยอะๆประมาณนี้
เออเออ อืม
น้องเชื่อไหมคะ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
<laughs> เออ <chuckles> บอกน้องตัวเราก็เริ่มจะไม่ไหว
ใช่ก็
ก็เริ่มไม่ไหว
แล้วตอนนี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจกันเข้าใจกันมากกว่าว่าแบบ
แล้ว
อืม
เออเราทำงานหนักกันจริงๆ
อืม